Part ประกอบครับเราก็นำไส้ครับผม ที่เป็นไส้มือจับข้างเดียวกันนะครับผมสังเกตดูตัวเดือยโค้งตัวนี้ต้องหันไปทางเดียวกันกับไส้ตัวเก่าที่เราถอดออกมานะครับผมตัวนี้เป็นมือจับขวาครับผม แล้วก็ใส่ไส้เข้าไปครับเสร็จแล้วครับเราก็ทำการเอาน็อตครับยึดตัวไส้กับตัวประตูให้มันเข้ากันครับผม โดย2จุดครับ C แฉกตัวด้านบนครับยึดไส้เข้ากับตัวบานประตูแล้วก็ C แฉกด้านล่างครับผมตัวนี้ ยึดไส้เข้ากับตัวบานประตูครับเสร็จแล้วก็ใส่เพจรับเดือยครับผมตัวนี้ นะครับผม นะครับ ก็ ทำการ ไขเพจรับเดือยเข้าไปครับ จัดช่องไฟให้มันตรงกันนะครับผมเพื่อให้ตัวเดือยมันสามารถเด้งออกได้นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมนี่คือ ประกอบครับต่อมาครับผมกุญแจครับผมอันนี้คือเบ้ากุญแจนะครับอันนี้คือด้านหน้าประตูนะครับผมตัวเบ้ากุญแจต้องโผล่มาด้านหน้าประตูเสมอนะครับวิธีการใส่ครับผมสังเกตดูเบ้านะครับผมตัวนี้ ครับ หันดูด้านหลังครับ มันจะมีกลมๆ2อันซ้ายขวาเนาะตัวนี้แล้วก็จะมีตัวเดือยแหลมๆครับตัวเดือยแหลมๆจะต้องหันขึ้นด้านบนเสมอนะครับสังเกตดูอันนี้คือหันขึ้นนะครับผมเนี่ย เล็กๆอันนี้หันขึ้นแล้วก็ใส่เข้าไปในช่องเบ้ามาเลยครับผม ต้องหันขึ้นด้านบนเสมอกดให้แน่นครับผมแล้วก็หันมาด้านในประตูครับด้านในประตูครับผม ก็จะต้องใช้น็อตครับผม หกเหลี่ยม เบอร์2แบบนี้นะครับผมใส่น็อตเข้าไปครับช่องซ้ายขวา จะน็อตยึดน็อตตัวไส้นะครับทั้งหมด2ตัว อันนี้คือยึดน็อตตัว ขวานะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ยึดน็อตตัวซ้ายฝั่งนี้นะครับให้เรียบร้อยครับทีนี้ถัดมาครับผม วิธีการประกอบครับ เมื่อยึดกุญแจเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการใส่เดือยครับมาดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้านะครับเห็นไหมครับตรงนี้ จะมีลูกศรชี้อยู่นะครับผม ลูกศรตรงนี้ต้องชี้มาทางบานประตูเสมอนะครับผมถ้าลูกศรอยู่ด้านบน หรืออยู่ด้านล่างตรงนี้จะไม่ได้นะครับลูกศรจะต้องหันมาเนี่ยครับผม ได้ไกล ลูกศรตรงนี้จะต้องชี้มาทางขนานกับพื้นเสมอเห็นไหมครับ แล้วประกบเข้าไปครับ เสร็จแล้วครับ ตัว cover ครับผม ด้านหน้าครับก็ เสียบสายบอร์ดครับผม จัดสายพื้นที่ให้เรียบร้อยครับตรงนี้ให้เรียบร้อย นะครับจัดสายยัดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ประกบ ช่องเดือยเข้าไปครับผม ให้เดือยมันตรงนะครับผมให้เดือยมันตรงนะครับผม จัด cover ให้ตรงครับด้านหน้าแล้วเข้ามา หันมาด้านในประตูครับผมมันก็จะมีซ็อกเก็ตนะครับผมในส่วนของตัว ด้านหลังอยู่ก็เสียบซ็อกเก็ตเข้าไปครับ เป็นซ็อกเก็ตรางถ่านนะครับผม ด้านหลังก็จะมีเดือยครับผมเดือยมือจับครับใส่เข้าไป อันนี้ไม่ต้องซีเรียสตำแหน่งครับจะไม่เหมือนด้านหน้านะครับแค่เสียบเข้าไปเฉยๆ นะครับผมแล้วก็ประกบ cover ด้านหลังเข้าไปครับผมให้ตัวมือจับตรงให้ตัว double lock ตรงครับผม เพื่อประกบ cover ด้านหลังเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเช็คในส่วนของตัว double lock ครับผม ว่าตรงหรือเปล่าที่เราเสียบเข้าไปตรงหรือเปล่านะครับแล้วก็เช็คในส่วนของเดือยประตูครับว่าตรงหรือเปล่า นะครับถ้าตรงเรียบร้อยเสร็จแล้วครับก็ทำการยึดน็อตครับผม น็อตด้านบน นะครับผมน็อตด้านล่างครับผม เมื่อทำการยึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เช็คในส่วนของตัว double lock ครับว่าผ่านหรือเปล่าเช็คในส่วนของเดือยครับว่าผ่านหรือเปล่าแล้วก็เช็คตัวเบ้ากุญแจก็ถอดเบ้าออกมาแล้วไขนะครับว่าผ่านหรือเปล่าเสร็จแล้วก็ปิดฝาซ็อกเก็ตครับให้เรียบร้อย แค่สไลด์ลงไปเฉยๆ โอเคครับเรียบร้อยวิธีการประกอบ 9828 ครับ